ใหม่ ไฟฉายแสง
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมพ eye โหมดยาก ตอนแรกมันจะขึ้นว่าไฟฉายใช่ไหมให้กดไปเป็นแสง มาเล่นกัน เกลอยู่ไหนอะเกลไม่รอเราเลย ถามว่าเกลไม่รอ เกลหาย โอ้ทำไมโหมดแสงมันมืดขนาดเนี้ย เกลเธอชวนเล่นอะไรเนี่ย เธอชวนเราเล่นอะไร โอ๊ะใครตายตรงนี้ ศพใคร ศพใครนะ เรามองไม่เห็นเลยอ่ะ ใครก็ได้บอกเราทีว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนบ้าง หมอกจัดจัด
แสง
หมอก มีแต่หมอก มองไม่เห็นทาง
เออ
เธอ เธอมองเห็นทางป้าเรามองไม่เห็นเลย
เออ
เธอมองเห็นเรามองไม่เห็นไง
ใช่
โหแต่ละห้องคือขาวจั๊วะ เกลอยู่ไหนอ่ะ ชั้นกลางเรายังเก็บไม่เสร็จนะ เธอรอเราด้วย ว่าประตูอยู่ไหน
ยัง ฉันกล้า
ตรงนั้นแน่เลย เธอชั้นกลางเราเก็บครบแล้วนะ เธอเก็บครบยัง
มองไม่เห็น
เราเก็บครบแล้วนะชั้นกลาง เธอเก็บครบยัง รอเกลก่อน อุ้ยมันมาชั้นกลาง ตอนนี้มันอยู่ชั้นกลาง
มันมันลงไปมันลงไปชั้นใต้ดิน
ไปชั้นบนกัน
ไปไปกัน
เร็วเร็วเร็วด่วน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  มองไม่เห็น
เก็บแล้วที่ไหนมันไม่ตายอยู่
ห้องน้ำมีอะไรบ้าง เธอเจอกุญแจยัง
เจออยู่เว้ยโอ้โห
โอ้กุญแจอะไรไปอยู่บนชักโครกโอ้เปิดประตูไม่ออก
ใจก็ใจ
แต่ว่าดีนะที่เราเล่นบ่อยจนจำทางได้แล้ว ถึงมีหมอกแค่ไหนพวกเราก็ยังดึงได้
เราเริ่มปล่อยกว่า
อืม เราเล่นไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ อุ้ยเกียวขอบคุณที่เปิดให้ ไม่ต้องเปิดเพลง เธอเราเปิดประตูไม่ได้ เธอไปกัน เราไปแล้วนะ ไปห้อง เดี๋ยวเธอเธอรอเราก่อน เก็บตาแป๊บไป ไปกัน เธอไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เธอมันมาใช่ไหมเธอ มันมาใช่ปะ
เออ เออ
โอ้โห เสียงดังจัด
ไปแล้ว
เรามองไม่เห็นนะเธอ งั้นเราเข้าห้องนี้เลยละกัน ครบยังอ่ะ เธอชั้นบนเราครบแล้วนะ เรามองไม่เห็นเลย ตอนนี้เธอ ตอนนี้ผีกระสืออยู่ชั้นกลาง มันกำลังขึ้นมาเธอ มันจะขึ้นมา ไปห้องบันไดก่อน
ขอขอ
เธอเรา
เอาไป
เที่ยวไปไหน เธอโคตรมืดเลยอะ ว้าย
เอกสาร
พอยัง ยัง เยอะไปหรือเปล่า ไม่รู้อะเธอเรามองไม่เห็นทางอะประตูอยู่ทางไหนอะ เธอเรามองไม่เห็นประตู เธอไปห้องเอกสารเหรอ แล้วห้องเอกสารอยู่ทางไหน เธอเรามองไม่เห็นจริงๆนะ เธอมันกำลังขึ้นมาเมื่อกี้มันอยู่ชั้นใต้ดินกำลังขึ้นมาชั้นบน
ไปเร็ว ว้าว ว้าว
ไปเลย เรามาชั้นกลางเรียบร้อยแล้ว
มองไปที่นายก่อน มองไม่เห็น
ตอนนี้มันขึ้นมาชั้นกลางแล้ว มาขึ้นไปชั้นบนเร็วเธอ ลงไปเร็ว ลงไปลงไป
อ๋อ ตายเนี่ยไม่เห็น เออ
เธอเธอ
มอง
เธอเปิดประตูขอบคุณนะ
ประตูอยู่ไหนกัน
<laughs> ประตูอยู่ไหนหาเหมือนเราเลยอะเธอพอถามเหมือนเราเลยว่าประตูอยู่ไหน เดี๋ยวเธออย่าบังเราสิ แต่ว่ามันสั่นๆแปลกๆแล้วเธอ
เอาแล้วก่อนก็พบเลยเหรอ
มาอยู่ชั้นบนเหรอโอเคไปเก็บชั้นกลางต่อเอ้ยเก็บชั้นใต้ดินต่อ หึ เราว่ามันแปลกๆนะเธอ เธอขาดถุงหนึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน
ไปแล้วไปแล้ว
เธอมันอยู่แถวแถวเนี้ย แถวนี้เลย เราส่องให้แล้ว มันกำลังขึ้นไป ชั้นกลาง มันอยู่ชั้นกลาง ทำไมอันนี้มันขมจังเลยแม่ลองกองโคตรขมเลย ปก ติมันต้องหวานสิ เธอเราครบแล้วนะ
แล้ว
เราไปห้องเขียวก่อน
ไปด้วย ขอขึ้นไปแล้ว
ขึ้นไปแล้วเหรอเธอ เราขึ้นไปด้วย
ชนะแล้ว
ชนะแล้วเหมือนกัน
เย้
เย้บ๊ายบาย
บาย เธอลองเล่นโหมดมืดไหมโหมดมืดเป็นไงอ่ะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเราอันนี้ก่อน กดก่อน